ส่วนข่าวนี้นะคะตำรวจก็มีข้อสันนิษฐานว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวหรือเปล่าหรือไม่ก็ความแค้นส่วนตัวเกิดเรื่องอะไรมีรถคันนึงจอดอยู่หน้าคอนโดเนี่ยแหละค่ะแต่กลายเป็นว่ามีผู้ก่อเหตุเอาปืนมายิงตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งแกะรอยผู้ก่อเหตุอยู่ค่ะให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงกันหน่อยนะภาพวงจรปิดเนี่ยจะจับภาพได้นะคะคือแม้ว่าไม่เห็นภาพตอนที่ลงมือแต่ฟังเสียงกันค่ะ นี่คุณกาย
ปั้งเสียงเหมือนยิงนัดเดียว
ปั้งนะ จังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดดูภาพจากวงจรปิดนะตัวเลขคือ 02:10 น.แล้วไม่ใช่ว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยวปลอดคนนะคะนี่คือริมถนนนาคนิวาสมีรถคันนึงเนี่ยจอดเอาไว้อยู่หน้าคอนโดแล้วรถคันอื่นก็วิ่งผ่านไปผ่านมาแต่กลายเป็นว่ารถของผู้เสียหายเนี่ยเหมือนกับถูกยิงทีนี้อ้าวใครเป็นคนทำล่ะผู้สื่อข่าวของเราคุณพิทพงศ์ค่ะลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านที่พอจะเห็นเหตุการณ์เขายอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยเสียงปืนปังมันดังชัดเจนมากแต่ถ้าเกิดให้เดาเนี่ยก็ยังเดาไม่ออกหรอกแต่ถามว่าตัวเขาถ้าอยู่แถวนี้ก็ค่อนข้างกังวลบอกทำไมอ่ะดึกดึกดื่นดื่นหรือว่าเนี่ยแถวถนนอะไรอย่างเงี้ยกลางเมืองทำไมยิงกันง่ายขนาดนี้
อืม
ได้ยินเสียงครับเสียงสองนัดแรกก่อนมาสองนัดแรกก่อนแล้วก็ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งก็ประมาณตามมาประมาณสัก 3-4 นัดรวมๆก็ประมาณบวกลบไม่เกิน7นัดประมาณเนี้ยครับเท่าที่ผมอยู่มาไม่มีนะครับเพราะว่าถ้าด้วยคอนโดนี้เนี่ยเขาจะจอดสองฝั่งได้ตลอดทั้งคืนอยู่แล้วเขาก็สลับกันมากกว่าหรือด้านเซเว่นเขาก็จอดได้ครับไม่น่าจะเป็นเรื่องนี้ ก็แอบกังวลนิดหน่อยเพราะว่าไม่คิดว่าจะยิงกันง่ายขนาดนี้
โอ้แล้วความปลอดภัยเราอยู่ไหนอ่ะเราไม่ได้ยิงแค่นัดเดียวไงเพราะที่ฟังมาเหมือนยิงหลายนัดด้วยอ่ะ
ค่ะ คือภาพเราได้ฟังนะได้ยินเสียงหนึ่งนะแต่ตัวเขาบอกเนี่ยหลายนัดอะ
เนี่ยคุณชายพิทพงศ์ไปคุยต่อครับกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดมิเนียมใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุบอกว่าคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่กะกลางคืนก็เลยตัวเขาเองอยู่กลางวันไงไม่ทราบรายละเอียดอะไรมากนักนะผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่ลูกบ้านของคอนโดด้วยแล้วเป็นการจอดรถของลูกบ้านคอนโดหรือเปล่าไม่ใช่นะไม่ได้เป็นลูกบ้านของคอนโดแห่งนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ มีการไปสอบถามกับตำรวจสน.โชคชัยนะก็ทราบว่ามีการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้ไปช่วงบ่ายที่ผ่านมาแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดนะคะก็คาดว่าตำรวจน่าจะมีเบาะแสของคนก่อเหตุแล้วล่ะเดี๋ยวรอให้ผู้เสียหายเข้าไปให้ปากคำอย่างละเอียดก่อนส่วนปมเหตุอะไรที่ต้องลงมือขนาดนี้มีการตั้งข้อสันนิษฐานแบบนี้นะคะลักษณะการก่อเหตุเหมือนเป็นการมุ่งทำลายทรัพย์สินแบบเจาะจงจึงเชื่อว่าไม่ประสงค์จะทำร้ายกับตัวเจ้าของรถแต่เป็นไปได้ว่าสาเหตุเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องชู้สาวอาจจะเป็นเรื่องของความแค้นส่วนตัวค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ